ภายหลังจากที่มีการแต่งตั้งผู้จัดการทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปี ที่จะเตรียมสำหรับการแข่งขัน สอง รายการสำคัญในปีหน้าคือฟุตบอล ยู ยี่สิบสอง ชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือก ต่อด้วยซีเกมในช่วงปลายปี ซึ่งผู้จัดการทีมรายนี้เป็นสุภาพสตรีที่จะเข้ามารับงานหนักดังกล่าว หลายคนสงสัยว่าเธอมาจากไหน หลายคนสงสัยและก็ตั้งคำถามว่าจะทำงานนี้ได้หรือไม่ และยังนำไปเปรียบเทียบกับมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซามผู้จัดการทีมสาวไทยที่ประสบความสำเร็จในเวทีโลก เราจะพาท่านผู้ชมไปทำความรู้จักกับวทันยา วงษ์โอภาสีผู้จัดการทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีกันครับ
จริงๆก็ตั้งแต่ที่เริ่มต้นการทำงานมาก็ของเดียส่วนตัวค่อนข้างจะอยู่ในสายของมีเดียมาโดยตลอดนะคะก็มีเริ่มจากผลิตรายการตอนนั้นก็สมัยยังไม่มีทีวีดิจิตอลยังไม่มีดาวเทียมก็จะเป็นแค่ตัวทีวีอนาล็อกก็จะผลิตรายการต่างๆที่ป้อนเข้ากับช่องห้าแล้วก็มีรายการในช่องเก้าบ้างค่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็เริ่มต้นก็คือจริงๆก็เริ่มตั้งแต่ ก่อตั้ง Spring News ก็ตั้งแต่ Day one ก็เริ่มมาด้วยกันกับทีมคนอื่นๆค่ะแล้วก็ก็จนก็ตลอดหกปีที่ผ่านมาก็ทำอยู่ในส่วนของตัว ตัวทีวีข่าวเป็นหลักก็ มันก็เป็นมันมีทั้งเดี๋ยวว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะคือหมายถึงว่าในการทำงานมันก็เลยทำให้ทั้งในทีมสตาฟเองแล้วก็ในส่วนของทางเดเองมันก็เลยทำให้เราก็ค่อนข้างที่จะคือพูดคุยกันได้แบบสบายใจแล้วก็ตรงไปตรงมาเพราะว่าตอนที่เจอโค้ชโย่งด้วยความที่ character คือจริงๆโค้ชโย่งก็เป็นคนน่ารักแล้วก็เป็นคนสนุกสนานเนี่ย เดี๋ยวว่าตอนที่เราพูดคุยกันแล้วก็ตั้งแต่ day one ที่ได้มีโอกาสเจอเนี่ยก็รู้สึกว่าเออมันค่อนข้างในการทำงานค่อนข้างจะ relax อะค่ะค่อนข้างจะเออพูดคุยได้ค่อนข้างจะชัดเจนมันไม่มันมันค่อนข้างจะค่อนข้างเขาเรียกอะไร คือค่อนข้างจะเปิดอกพูดคุยกันได้ค่อนข้างตรงไปตรงมาก็จริงๆก็คืออย่างที่บอกคือว่าวันนี้ก็คงจะต้องขอโอกาสเข้ามาทำงานแล้วก็ เดี๋ยวก็คิดว่าเราก็มีความตั้งใจแล้วก็ตั้งใจที่จะทำงานเต็มที่อะค่ะแต่ว่าสุดท้ายแล้วในการทำงานทุกๆอย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องของสปิริตทีมมันเป็นเรื่องของ ทุกๆคนในทีมที่มันจะต้องวิ่งไปด้วยกันแล้วก็เดินไปด้วยกันแล้วก็ ในส่วนของทางเดียเดียก็คิดว่าเราก็ตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่แล้วเท่าที่ได้มีโอกาสพูดคุยกับทางทีมโค้ชหรือทีมสตาฟทุกคนก็มีความตั้งใจเข้ามาในการทำงานตรงนี้เต็มที่นะคะก็เดี๋ยวว่าสุดท้ายแล้วอย่างที่บอกก็คือว่ามันก็คงจะต้องรอดูในส่วนของการแข่งขันในแต่ละฤดูกาลในแต่ละแมตช์แต่ว่าอย่างที่บอกคือเราคงเขาเรียกอะไรอะสิ่งที่เรามองคือเราก็ตั้งเป้าในเชิงระยะยาวอะค่ะ
และนั่นเป็นการทำความรู้จักกับเธอในเบื้องต้น หลังจากนี้ผลงานจะเป็นบทพิสูจน์ว่าเธอจะสามารถสร้างทีม ยู ยี่สิบเอ็ด ให้สามารถประสบความสำเร็จได้หรือไม่ และแฟนบอลไทยก็ร่วมส่งกำลังใจช่วยเธอกันด้วยครับ